เขาทั้งกูบ่ได้ออก เราจะรับ ออกออกออก
ยากอีกแล้วมื้อนี้
งานเขาแล้ว
งานเข้าอีกแล้ว รถก็ม้างไว้พู้น
รถก็มั่งไว้
รถก็ม้างไว้บ่ทันแล้วเดะรถ
มั่ง ต่อไฟหนักต่อ
มื้อนี้ม้างท่อพญานาคต่อ จักอันใดเข้าอันใดออกอีกมื้อนี้
หมุนออกเล่นบ่ จับไปดูให้หมุนเขาว่าหนาสิตีเขาต้องผีละ
อย่า
หัว
อย่าให้มันได้ไปกลึงเกลียวใหม่นะ <laughs>
มัน บ่ได้ถอดโดนจำบ่ได้ล่ะ ถอดแตะโดนอยู่ อ๋อ
เรียบร้อย
ขาดอีกแล้วมือนี่
ถ่ายบ่ทันว่าหั้นนี่
ขาดเลยขาด
ออกใส่ใหม่
บานนี้ต้องได้ออกใช่ไหมแล้ว
หัวน็อตขาด <laughs>
ก็สั่นบ่มีหมองจับ
หาเหล็กกัน
ฮะ
หาเหล็กมาขัดเลย
ขัดใส่
หัวกระดูกแล้วรูปไปซะก่อน รูปไปกับหาเหล็กขัด
เดี๋ยวตู้เสื่อมมา ตู้เสื่อมมาเสียบ
ไอ้โก้ยกตู้ออกมาตู้อยู่ไสตู้อยู่หั้น
ตัวไหนมีแต่ขอยขัดเอากุญแจแล้วขัดเอา
ขัดใส่หมุนลูกควงขว
ขัดใบพัดมันนี่แหละ
ไปขัดหมองไหนมันก็เบี้ยวหมดทอนแล้ว
แล้วตะกี้เดี๋ยวคนเลยขัดเหลือตะกี้ผมไปไว้ฟรีปิด ขัดตะกี้ถอดหัวกับม้อนถอดหัวกระโหลกออกก็เหล็กเสียบ
อ๋อ
ขัดไว้ ผุดไปหมุนผุดผุดผุดทั้งผุด ตาตุ่มตุ่ม
เกี่ยวนี่นี่
เออเกี่ยวอยู่นี่ขัดใบพัดมันไว้ อีเอ้ย
คันรู้จักหม้องมันหมุนออกได้มาขัดมันก็สิเป็นหยัง มันก็สิหมุนออกคือเก่านั่นเดะ คัน คันมันบ่หมุนออกนี่
เกียร์เลียน
<laughs>
ตะกี้เลยผมมิแต่ขอเล็กขัดแล้วขัดเอา
แม่นบ่เอาเหล็กคัดมันก็มาสิยากหัวกะโหลกมันก็มีหูน็อตอยู่นี่
เล็กขัดขัดเอ้ย
ว่ามันบ่แม่นแล้ว
ลองเบิ่ง
เล็กเสียบ ใส่ใบพัดไว้
นี่มันสิไปอยู่
หมอลองคือเพิ่นว่าเบิ่ง ผู้มัน
ไปหมุนทางพุ่น
ผู้มันเคยไปสูบปลา
บ่แม่นบ่
ตะกี้จะขอเล็กขัดแล้วขัด เกียร์เลียนขันเอาเลยขันมันอยู่เลย
<laughs> เอาเฮ็ดลองมัน เฮ็ดคือมัน
มันก็เบี้ยวเบิดหั่นแล้วใบพัดมันสิขึ้นหรือน้ำ
จะเอาคีมหนีบขึ้นมา <laughs>
มันก็บิดปานเหล็กแปดโลดแล้ว
ใบพัดมันแข็งสุด
อืม
ที่คอยเราขัดเอาแล้ว
เวลาน็อตชุบไปซื่อๆ
เขาเอิ้นอิหยังเกาะนี่
ไอ้ท่อไอดี
ท่อไอดี
อ่า ท่อไอดี
บัด บัดเบิ่งอยู่ในเน็ตคือบ่เห็นคือบ่มีอะ
มีเลย ท่อไอดี
หา หากันสนั่นอยู่ บ่รู้จักจักเขาเอิ้นอิหยัง
ท่อไอดี
ไปร้านเหล็กคือเฮ็ดให้ซะจั่งแล้ว รถม้างไว้พู้นบ่ทันแล้วอยู่
ที่บุญปาดออก
ผ่าใหญ่โพดมันเลยอันนี้ ควันมันออก จั่งใดซั้นเนาะ
หมุนไปหมุนไป
เขาเฮ็ดเกินเราต้องมาเฮ็ดใหม่ตั่ว
เป็นมาดีแต่เหมาะทำ
หมุนไป
เขาเฮ็ดมาดีแล้วเรามาเฮ็ดใหม่
ของกลุ่มพาม
ร้อยม้างแล้ว สิไปเฮ็ดอันนี้ใหม่ ว่าเฮ็ดอันนี้ใหม่ ไอ้มันสุบกองเปียกแหม เลสซื้อมาแล้ว ไปมื้อนั้นก็ไปซื้อได้อันนี้มา ไปซื้ออันนี้มาเปลี่ยนใหม่ อือ บ่แล้วเดะไปได้อันนี้มาแล้ว ย่างวนร้านเขาวนไปวนมา ได้ท่อใหม่บัดนี้ เอ้อ ย่างวนร้านเพิ่นย่างวนไปวนมา ว่าสิกลับบ้าน บ่คือเพิ่น ไปบายเบิ่งท่อเพิ่นจั่งซี้ล่ะ บายไปบายมา จัดมาซะ บ่ บ่มีกุญแจ แจก็ถอดนี่แล้ว สตาร์ตก็บ่ได้ดอก อันนี้ถอดออกแล้ว เดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวสตาร์ตฟังเสียงเบิ่ง มื้อใส่ทีแรกก็สตาร์ตอยู่ บ่ได้ถ่ายคลิป
เชื่อมมันฮ้อนแม่นมันต้องเชื่อมมันฮ้อน
สรุปสรุปว่าบ่ออก
บ่ มันต้องเชื่อมเชื่อมมันฮ้อน บาดนี้ให้มันฮ้อนแล้ว อีทีนี้มันยังสิขัวแค่ว่าขีดทีนี้มันจับโดนแล้ว เพราะมันบ่ได้มันบ่ได้ถอดมานี่หลายปีแล้ว
ไป
เพราะมันขาดว่าแต่มันหอดขาดหอดไม่สิ
มันปั่นเนาะใบใบอันนั้นมันเป็น
หอดแล้ว
ปั้นหินใส่เนาะ
มันปั่นมันใช่
เอาซ้ำบดหินใส่นี่แหล้ว
หาเด็กที่นาหุ่มเด็กแผ่นหุ่ม
เพราะมันนี่แคบๆนึงเนาะไอ้ซ้ำนี่หินเข้าไปนี่มันกับวันเลย
เด็กแผ่นหุ่ม
เอาตู้เชื่อมมาเดี๋ยวเชื่อมใหม่
หลังจากที่น็อตขาดมัน ได้การทำทำการออกใหม่
ไม่เดียว
ตัวใดสิขาดแล้วบัด
ตัวได้จะสิขาดเหรอ
<laughs> จักตัวใดสิขาดแล้วบัดนี้
บุบจนเกิดไฟเลย
เอ้า มันลนมันก็หมุนถูกทาง <laughs> หมุนแล้วยอมตายคือกันล่ะ
เอาลงคัดเลย ให้อยู่เด้อ นั่นละ
โอ้ยอย่ามันแต่มันขาดก่อนแล้วเนาะ
คือขั้วมึงวะอ่อนหน่วยๆเลยวะ
บ้านเย็นวะ
ยังวะ
เอาน้ำใส่เบิ่งติ
อ่อนหน่วยๆเลย บ่อยู่ทั้งขาด
อยู่ดอก มันสิขาดอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
เกี่ยวนะ ร้อนถูกเย็น เป็นเล็บตา สำเร็จ
ปึ๊ด
เออยังอยู่บาด
ปึ๊ด
น็อตขาดเนี่ยนี่
ขาดแล้ว
ขาด พอได้การกู
ถือทางบ่
ถือนะขัดอยู่ น็อตมันคือทั้งคุณ ทีมกระเทือน หรือว่ามันบ่ถือทาง
อันอยู่ข้าง
จักแหล้ว
แต่คันพูดมันต้องให้ปล่อยเกี่ยวไปติล่ะพูดบานเกี่ยวไป
ลองเบิ่งติ
เออเกี่ยวไปสิย่านไปเรื่อยได้อบาด บ่ไป ไป
แต่ผ่านรถไถก็คงสองมื้อพู้นเดะ
เกี่ยวมันก็สิขึ้นได้บาดเอาละบ่
เอา
นั่นเห็นบ่น็อตตัว น็อตน็อตน็อตตัวมันสิวาง
มันเป็นจั่งใด มันคือบ่ว่าจั่งใด <laughs> เป็นจั่งใด
เอาหาอะไรคนแม่
มันถูกหรือมันผิด
มันบ่ผิดมันบ่ผิดมันบ่
เอาลงรางเลย เออไปมันคัด นั่นบ่ให้มันลองให้มันคายเกี่ยวหมดเบิ่ง มันสิคายไปไปดันซ้ำใด หวานมันบ่ถือทาง เบิ่งมันสิคายไปซ้ำใด
ใครไปซ้ำหนึ่งละ
ล็อกแล้วแม่นบ่
เออ
เออถ้าล็อกก็เดี๋ยวสิหมุนมา
เห็นบ่
เอาเก่า กระดูกแขน
ขาด เหลือเนี่ยเหลือเนี่ย
ขาด
ขาด หายอยู่บ่
บ่หลุดเกี่ยว ออกบ่อยู่ ออกบ่อยู่
เออออก
จะเสียบบักลายนี่
มันก็ส่ำนั้นล่ะ
นอนไม่ยากโหบ่
ช่างไทบ้านบ่คือช่าง
เอาสั่น
อู่ต่อเรือเดะ
มืออาชีพเขาหลายกะ
น้อยขาดออกใส่ใหม่ <laughs>
มาลง YouTube เลย
ต้องถามอาจารย์ยูเบิ่ง ว่ามันต้องมีตั่วเนาะ
ตัวมองสอบ ก็เลยไปสอบบ่หันจ้ะ
โอ้นี่ล่ะซ่อมเป็นก็จะถอดได้อีกตัวนี้ มันบ่ได้ยากเลยซ่อมเป็นเบิดนั่นล่ะ
ต้อง ต้องถามอาจารย์ยู
แล้วก็กระถอบ่ได้ที่ไปหาเขาได้แต่เขา
เอาไว้
น้ำรวด
โอ้เหนียวเก่าบาดนี้
ขาด ดูนี่
ท่วมสีขาดละ
ดูนี่ขาดได้เดียว
หมุนรวยๆเลย อยู่อยู่บ้านสีขาดที่บ้าน ปึ๊ดนั่น นี่ รอดได้การเลย
ขาดคือเก่า
แม่มาตัวเมียมันบ่บาด
เนียน
ตัวเมียก็สิเอาหยังนำมันได้
บ่มีมันจม
มันโอบหมดบ่แรง
โอ้ยมันก็เรียกไปหันแล้ว
ขี้ออกโอบมันหมดบ่แรง
บ่มีเอาอยู่มันจับ นอกจากสิพอกตัวใหม่ขึ้นมา เอาตัวเมียตัวใหม่ไปสุก เลอะเลอะเลอะ
เรียบร้อยหมดลวดไปเส้นหนึ่งแล้วมันออกอยู่
เรียบร้อยไปอย่างดี
<laughs>
ยะอย่าง
มันซื้อท้ายเลสมาใส่ก็สิส่ำเก่าคันหินเข้าไปมันก็สิขาดอีกคือเก่า
บ่เห็นแต่คักเลย
แต่จุ่มลงขี้หินคักคักเนาะ
จะเพิ่มหัวใส่ท่าเดียว เพิ่มเล็ก เขา เล็กนะเขาท่าเดียว
มันก็บางบางหนึ่งเนาะ
แล้วขนาดหลอกหมดแล้วบาด เส้นทางกลาง
บ่หนาวก็หน้าลอกคือว่า ซ่อมเครื่องสูบน้ำมานี่ครึ่งชั่วโมงแล้วบ่ทันได้ออกอยู่
ตวด ตวดเลยค่ะ ตวดตวด
<laughs> โอ้ย
ตวด
จะบอก
รอ รอนานการช่าง
เออต้องการใส่บริการได้หมด
ซ่อม ซ่อม ซ่อมมื้อนี้อีกอาทิตย์หนึ่งจั่งสิ จั่งสิดำเนินการ
ดำเนินการในการประกอบ
<laughs>
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาสมเดี๋ยวเขาเปล่า <laughs> ก็สิบ่ได้นะคือ
เฮ้ย บ่ได้ ฟ้าวบ่ได้เนาะ
ว่าว่าได้เนาะแต่รถไถก็จอดสะไว้ยามนี้ฝนตก
มันต้อง มันต้องใจเย็นเย็น เห็นบ่รถไถนั่น
ขี้ดินทรายจนถมใบตองจนปกมันเนาะอะไร
อีกสามมื้อสิได้ประกอบบ่รถไถนั่น <laughs> มันต้อง
สะไว้เลยยามนี้
มันต้องใจเย็นเย็นเดะมาอู่นี่
ไปไปจับบ้านนี่
การบริการน้ำเย็น น้ำเย็นมีให้กิน เครื่องดื่มมีให้กิน แต่ว่าต้องท่าโดนเติบ
ผมแรง
ที่อะไรบ้าน เคาะน้อยเข้าว่า เวลาก็เคาะ
ก็ ก็ลูกชิ้นแตก
ไม่ยังบ่สุดปานใดโอ้ยข้าเตรียมข้าขี่ออกก่อน จับอยู่บ่เนาะข้าขี่ออกบ่สุดหัวน็อต
คันหลงป่าหลงดงมารถยางรั่วจอดท่าซะก่อนเดี๋ยวไปซื้ออะไหล่อยู่อำเภอก่อน <laughs>
โอ้คือบ่ติง เคาะ
คันว่าตีไปคือนำแรงเลยล่ะ <laughs>
แตกเรื่องมาเลย
แต่เก่ามันก็นี่อยู่เดะ ไปนำแรงคักเลยเดะ
แปะเลย
แตกไวอีหลีลางเที่ย
เล็กรอ ปกติก็ใส่ตัวดูดนะดูดอก ตัวดูดถึงขั้น
ร้อย ว่าแล้วแฮ่งแตกแฮ่งแฮ่งตอกแฮ่งม่วน แตกไปแล้ว
แพงจะได้ละหมอเลยตัวน้อยก็ได้
ซื้อสี่นิ้วมาใส่เลย
ซื้อใหม่
ซื้อหมอนี่ใหญ่มาใส่เลย ต้องกับแล้วก็ บันโอ้ปิ้วเลยบัน
มันหมดตรงการขามมัน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปแล้วไปจะไปแล้วไปแล้ว แผลมือนี่
ค่าซีบ่หาถอกทาง
ร้อยออกแล้ว
ร้อย
สอบไหมเนี่ยคุณจะสอบ
บ่ต้อง
มันออกแล้วมันออกแล้วมันต้องวัดเออ
บ่ต้องที่มันออกแล้ว
ปกติมันมอนลอยๆออกรถต่อ ตัวเมียไปกดแกนมัน
ออกแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดมันดอกติ <laughs> ร้อยค่าหยังอีกน้อบัดนี้
ค่าค่าหน่อย
หายการสร้างแล้ว
อาจารย์
หมุนออก มีแต่แนวสิถอด
ถอดตัวกลางออก
จักยามบัดยามมาเข้าจักสิเอาตัวใดเข้าก่อนที่ว่าน่ะ <laughs> บัดยามมาออกก็ขันออกอย่างเดียว บัดยามมาเข้าเขาเฮ็ดแนวใดติ
เนี่ยคือ ถอดตัวกลางมันมันต้องมันมันมีตัวตัวไหนตัวหนึ่งถอดมาหาปีก่อน
มีแต่โฆษณาว่าเจ้าของเป็นช่างติ
ถอดมาแล้วประมาณสิบปีก่อนนี่ถอดแล้ว
สิบปีที่แล้วเคยถอดอยู่ติ
ปีที่แล้วเคยถอดอยู่ถอดตัวนี้ ถอดโอ้ลิมลิมลิมใส่ไหมลิม
หลิมหลิมใหญ่มันเสียแล้วหลิม
เดี๋ยวใหม่จะบาย
อีตอกไม้ใส่เอา
โอ้
ตามหลักการก็ว่าสิถอดแต่ใบพัดล่ะออก
มันถอดบ่ออก
มันถอดบ่ออก
ปืนก็ยังดี
เอามาคำพี่ คำพี่
ปืนดีบูดดี
บ่เกิน ยกสองมือ เออ
อ่าปืนดีบูดดีถอดเรียบร้อย จบ
ประกอบ มันยามประกอบมันคือเป็นจั่งซี้ติ มันสิได้ซื้อปืนใหม่คือว่าบ่ติ
จะใส่แล้ว
น็อตพ่วงลงนี่เนาะนี่เดี๋ยวขันน็อตตัวนี้แล้วจั่งสิหยิบใส่เครดิตโทรไปคักคน ความคิดก็ว่าสิเฮ็ดง่ายง่ายล่ะติ
ก็ได้ออกง่ายๆเลย
บ่คือความคิด
เอาไว้ที่ เอาไว้ที่
ดึง ปืด เรียบร้อย
บุญก็ยังดีตัวน่ะโอ้ยบุญมันวืดเลย บุญวืดแล้ว ผลวืดออกมาแง่นึง
มันก็จะเปลี่ยนตัวนี้แหละ กับตัว พัดลม เข้าไป
ไปไม่เลี้ยง
ตัว
เลี้ยงไปไม่เลี้ยง
อ่านั่นเรียบร้อยแยกชิ้นส่วนแล้ว
วิธีให้การสร้างเข้าไปนู่น
เบาเวิ้งเวิ้งแยกชิ้นส่วนแล้วไปเบิ่งกันนะพัดลมมันน่ะ
หนาว
ก็ไปดึง พัดลมออกเบิ่ง มีแนวคาอีกบ่ <laughs>
มา
มันก็บอก
คือบ่ออก
อ้าวอีผาย
ม้างหมดแล้วคือบ่ออกบาดนี้เอ้า
มันติดยางน่ะล่ะบนเป็นบัตร
เรียบร้อย บ่คือความคิด ม้างหมดออกบ่ได้
มีเลี้ยงไปหมดแล้วต้นเลี้ยง
เอามาอยู่
มุดออกมุดออก
หมุนเอามาอยู่ ออกอยู่โผล่แล้ว
เนี่ยที่หายการสั่ง
มันติดขี้สนิม
หมุนเอา
ปกติ ปกติต้องเอาใบพัดออกไปค่ายค่ายน็อตตัวน็อตขึ้นหน่อยเพราะว่าเป็นน็อตหมด
มาอยู่มาอยู่ นะ
อุ้ย
เรียบร้อยคือสิออกได้ส่ำนี้ล่ะมื้อนี้
นี่คือสีเหลียวแล้วล่ะนี่ซ้ำ
คือสิแล้วล่ะ รอนานการช่าง
โอ้นานการสั่ง
ที่หายการสั่ง
ไป คลิปหน้าจั่งเบิ่งใหม่ <laughs>